สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดู ในเร็วๆนี้กันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูข่าวดีๆของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะคะ พลังงานธาตุไฟ ชาวราศีสิงห์ คุณกำลังจะได้รับอะไรนะคะ ข่าวดีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ชาวราศีสิงห์ในเร็วๆนี้ค่ะ 1ถ้วยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์อะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ เรื่องราวข่าวดีนะคะ ว้าว The Lovers นะคะ ราศีสิงห์ข่าวดีของคุณนะคะ ความรักก็จะมานะคะ ได้พบเจอกับสิ่งที่มีความสุขนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุข มีความแฮปปี้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ The Chariot ขึ้นมาค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ7เหรียญ ราชาดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย ข่าวดีของชาวราศีสิงห์ ในช่วงเร็วๆนี้ค่ะ 5 เหรียญนะคะ ใบนี้จะกระเด็นออกมา 6 เหรียญค่ะ ทำไมต้องเป็น 6 เหรียญ ด้านหลังเป็นราชินีดาบนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ชาวราศีสิงห์คะโหพลังงานธาตุไฟ การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นช่วงเร็วๆนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือว่าข่าวดีเรื่องของคนแดนไกลทางไกล พบเจอพบรักกับคนที่ใช่ คนที่ใช่คนที่กำลังรอคอย คนที่รู้สึกถึงนะคะ เขาคนนี้มีความแตกต่างความละมุนละไมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหลือเกินนะคะ มาจากแดนไกลต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ พบเจอพบรักกับใครที่เป็นคนในฝันนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะคะ ความรู้สึกของความเสน่หาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวของความรักที่กำลังที่จะเข้ามาพัวพันให้คุณรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเหลือเกินนะคะ บางท่านอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆค่ะในช่วงเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการงาน อยากจะเริ่มต้นเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเริ่มต้นเรื่องของการเดินทาง บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไกลช่วงนี้ หรือว่าเดินทางบ่อยในช่วงนี้นะคะ หรือว่าการเดินทางนั้นนะคะทำให้คุณได้พบเจอกับข่าวดีนะคะ เป็นข่าวดีจากแดนไกล ข่าวดีจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ารอคอย อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงาน แล้วก็การติดต่อหรือว่าเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นกับความรู้สึกภายในใจของคุณในช่วงเร็วๆนี้ ก็จะต้องคิดและประมวลผลก่อน เพราะว่า7เหรียญออกมานะคะ การประมวลผลการคิดทบทวนกับบางอย่างก่อนนะคะ อะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้เรารู้สึก แรงดึงดูดนะคะ รู้สึกมันมีความต่าง รู้สึกถึงการต้องผจญภัยกับอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้น คิดแล้วประมวลผลวางแผนก่อนนะคะ อะไรมากไปน้อยไปก็ไม่ดี หรือว่าจะต้องรัดกุมในทุกๆเรื่องเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นกับบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าอะไรที่ได้มาเร็วนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันกระทันหันรวดเร็วหรือว่าท้าทาย มันจะต้องข่มใจข่มอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าราชาดาบกับราชินีดาบเกิดขึ้นนะคะ เหตุผล ที่จะต้องเหนือกว่าอารมณ์ของตัวเองในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอะไรรู้สึกว่าเขาเข้ามาทำให้คุณอารมณ์อ่อนไหวหวั่นไหวเกิดขึ้นนะคะ และพลังงานบางสิ่งบางอย่างคือการอโหสิกรรม แล้วก็ให้อภัยกับอะไรเก่าๆนะคะ หรือให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมาตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้เริ่มต้นชีวิตคู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่า และเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่จริงๆนะคะ เพราะว่าคุณกำลังรอคอยโอกาสนะคะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ เริ่มต้นสีสันใหม่ๆในชีวิต เช่นการออกแบบการวางแผน ดีไซน์ DIY ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การผจญภัยสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เช่นอาจจะอยากได้ไอเดียงานนี้ อยากที่จะทำกิจการนี้ อยากที่ได้เริ่มต้นกับสิ่งนี้เหลือเกิน มีโอกาสได้ทำ แต่บางอย่างเรื่องของการเงินก็อาจจะฝืดๆหน่อยในช่วงนี้ หรือว่าอาจจะนิ่งๆหน่อยอดใจรอคอยหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าบางอย่างได้มานี่ต้องแบบใช้ ทั้งความอดทนนะคะ แล้วก็ความสามารถพิเศษ แล้วก็สิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ อะไรที่รู้สึกว่านิ่งๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆฮีลใจให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อย่างที่บอกว่านอกจากเราจะชัดเจนแล้วก็ได้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้แล้ว หรือว่ากำลังที่จะข่มอารมณ์กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ ภายในสำคัญมากๆ มันอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ความอ่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวนจิตใจคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ หรือว่าใครเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระวังนะคะ แล้วก็ บางท่าน มันอาจจะทำให้คุณลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ ทำให้ตัดสินใจอะไรไม่ถูก ทำให้หาทางออกอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ถูก อาจจะหาที่ปรึกษานะคะ หรือว่ามีใครมา ให้คำแนะนำนะคะ ข้อคิดนะคะ บางอย่างนะคะ ให้กับคุณ หรือว่า ข้อคิดเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ก็มีเกณฑ์เช่นการปรึกษาเพื่อนนะคะ หรือว่าครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่เขามีทักษะ skill ในด้านนั้นๆนะคะ ที่เชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะ อย่าลืมที่จะอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ทุกคน นี่คือข่าวดีนะคะ เป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านโสดก็คือได้พบเจอพบรักนะคะ กับใครที่ใช่นะคะ ได้ออกเดทกับใครที่ใช่รู้สึกชอบรู้สึก attraction ต่อกันและกันนะคะ บางท่านก็เหมือนกับว่าถึงเวลาที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าถึงเวลาที่จะได้เจอกันจริงๆ ออกเดทกันจริงๆนะคะ ระวังที่จะมีใครเข้ามาจีบคุณอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครเข้ามาให้โอกาสหรือว่าให้ข่าวดีคุณอย่างไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น มันอาจจะมีความมุทะลุดุดันความเข้ามาท้าทายนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่แบบรอคอยเข้ามาท้าทายคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยเช่นกันนะคะ แต่อะไรในช่วงนี้ อาจจะมีอะไรเดิมๆนะคะ อย่างที่บอกไป แต่มันก็ ถ้ารู้สึกว่าเดิมๆเบื่อๆนะคะ หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ อย่างที่บอกนะ สีสันสิ่งใหม่ๆที่รอคอย ด้านหลังเป็นอะไร โอ้โห อนาคตบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นค่ะนะคะ บางท่านกำลังเฝ้ารอเฝ้าฝันในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินหรือว่าเงินก้อนหรือว่าการปลดหนี้ปลดสินหรือว่าการเรียบเรียงอะไรใหม่ๆในชีวิตนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องวางแผนอนาคตเพราะว่าอนาคตอยู่ในมือของคุณที่จะเลือกที่จะตัดสินใจ เพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างในช่วงเร็วๆนี้มีอะไรเข้ามาท้าทายคุณให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้ข่มอารมณ์นะคะ ให้คุณได้เลือกให้คุณได้รู้สึกว่ามันท้าทายกับสิ่งนี้มากๆ และไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่เคยได้เจออาจจะได้เจอได้เห็นได้เริ่มต้นนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างรู้สึกว่ามันใช่นะคะ มันจะต้องถึงเวลานั้นอยู่ๆอาจจะต้องรอออกไปอีกนะคะ ยืดออกไปอีกก็ได้เช่นกัน บางสิ่งที่รู้สึกว่าอาจจะมีใคร เข้ามาให้ความช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะมีเช่นกัน แต่มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะบางสิ่งที่อาจจะได้รับการ offer อะไรแบบนั้นนะคะ บางท่านช่วงนี้ยุ่งมากๆจริงๆ ยุ่งกับการงาน ยุ่งกับสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเดินหน้าไปต่อนะคะ เพราะว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ข่าวดีที่รอคอยนั้น ไม่ยากไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ความรักพบรักที่จะพบกับคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อะไรเป็นอะไรที่ไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะคะ และก็บอกเลยค่ะว่าเจอคนที่ใช่ ถูกสเปคตรงหัวใจค่ะ เพราะว่าด้วย energy พลังงานบางอย่างณตรงนี้มีความแตกต่างกันก็จริง แต่คุณและเขาจะมีรสนิยมไลฟ์สไตล์เป้าหมายความคิดความอ่านที่เป็นไปทางเดียวกันนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูห่างเหินนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า ในเรื่องราวความรักบางท่านอาจจะดูห่างเหินต่างคนต่างนิ่งนะคะ ต่างคนต่างนิ่งให้กันและกันมาสักพักสักระยะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เหมือนกับว่าได้รู้สึกคิดถึงกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อะไรแบบนี้เช่นกันอาจจะด้วยเรื่องของการเงินการงานนะคะ ทั้งคู่ก็ได้ แต่ถ้าบางท่านโสดบอกเลยว่าคุณจะได้เจอใครที่มี ไลฟ์สไตล์รสนิยมนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นดูดีมีเสน่ห์เซ็กซี่นะคะ มีเคมีที่เข้ากันนะคะ แล้วก็มันรู้สึกมัน ทั้งการแต่งตัวหน้าตาสเปคความเซ็กซี่นะคะ มันรู้สึกว่าถูกชะตาโดนตาโดนใจมากเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนโสดที่ได้เจอความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่บางท่านไม่ได้คิดเรื่องของความรักการเงินไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลย โฟกัสเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ เพราะฉะนั้นเดินหน้าไปต่อเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ผจญภัยอะไรใหม่ๆกับงานใหม่ นะคะจ็อบใหม่งานเสริมมีแน่นอนค่ะ แต่มันจะต้องออกมาจากไอเดีย DIY บางท่านต้องการงานที่แบบสามารถที่จะท่องโลกได้ สามารถที่จะเป็นงานที่อิสระนะคะ ก็คือออกมาจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การเป็นตัวตนของคุณ DIY หรือว่าสิ่งที่คุณชอบ เสียงเพลง IT ดนตรี การเดินทางที่จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็น adventure ใหม่ๆที่ทำให้คุณท้าทาย แล้วก็มีความสุขนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงอาชีพการงานของคุณได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้วางแผนอนาคตใหม่ เพราะว่าในช่วง เปลี่ยนผ่านบางอย่างนะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วถูกไหมคะเพราะนั้นก็จะต้องวางแผนนะคะ รองรับกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ทีนี้มาดูคำตอบของชาวราศีสิงห์กันนะคะ Look for sign มองหาสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ No ทำไมต้องเป็น No it's up to you ขึ้นอยู่กับที่คุณตัดสินใจค่ะ เพราะนั้นหนึ่งถ้วยออกมาตั้งแต่ใบแรกแล้วคือการเริ่มต้นนะคะ ช่วงนี้ความรู้สึก sixth sense สัญชาตญาณของคุณ จะต้อง แม่นยำแล้วก็จะต้องวัดด้วยว่าคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นยังไง คุณจะเริ่มต้นการเดินทางใหม่ คุณจะได้รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเร็วๆนี้ เพราะนั้นการตัดสินใจอยู่ที่มือคุณในการตัดสินใจ การที่จะเลือก การที่จะหาอะไรบางอย่าง แล้วก็การที่จะ ได้ออกทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ สัญชาตญาณ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข นั่นคือสัญญาณที่ดี ความสุขจริงๆนะคะ ความสุขสงบเหมือนบ้าน เป็นตัวตนของคุณ นั่นคือสัญญาณที่ดี แต่อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ เหนื่อยล้าท้อนะคะ นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี เชื่อมั่นไว้เสมออยู่ที่เราตัดสินใจ เพราะเราเป็นผู้เลือกนะคะ เป็นผู้เลือกผู้สร้างชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของเราเองนะคะ แน่นอนข่าวดีมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ ราชาดาบ ราชินีดาบ นั่นก็คือความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ความหนักแน่น ความชัดเจนค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้เผชิญกับสิ่งที่คุณ รอคอยนะคะ อะไรใหม่ๆ ที่จะเข้ามาท้าทายในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ